สวัสดีครับก็พบเราเราพวกเราสองคนเช่นเคยนะครับในรายการฟองฟอดคลินิกถามมาตอบไปนะทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ตั้งแต่สี่โมงเย็นเป็นต้นไปนะครับวันนี้ผมปรวีครับ
สวัสดีครับ ครับผม ครับผม ผมเล่ครับผม
ก็สำหรับใครที่เพิ่งเข้ามานะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด
ครับ
Subscribe กดกระดิ่งติดตามให้กับพวกเราด้วย
ครับผม
เพื่อที่ให้เราได้พัฒนาคลิปดีๆออกมานะครับผม
ใช่
ช่วงนี้สนับสนุนโดย Rabbit Prototype ผู้ให้บริการทำชิ้นงานต้นแบบ หรือ Low Volume Production พร้อมทีมงานมืออาชีพได้มาตรฐาน ไอ เอส โอ ท่านที่ต้องการงานไว มีคุณภาพ พร้อมทั้งเอาใจใส่ในการให้บริการอย่างเต็มที่ สนใจรับชมข้อมูลที่หน้าจอได้เลยครับ
วันนี้ยังไงดี SolidWorks หรือ PDM ดีเรา
วันนี้เป็นเรื่องของ PDM ก่อนละกันนะครับผม
โอเคครับ
สำหรับวันนี้นะครับก็คือมีคำถามจากทางบ้านนะครับ แจ้งว่าปกติแล้วเวลาที่เรามีการแก้ไขพวกไฟล์ในระบบ PDM นะครับ ระบบ PDM จะมีการเก็บเป็น Version
อือฮึ
ใช่ไหมครับ ทีนี้เวลาที่เรามีการแก้ไขหลาย ๆ รอบใช่ไหมครับ Version มันก็จะสูงขึ้นเรื่อย ๆใช่ไหมครับ
ครับ
ทีนี้เขาก็เลยอยากทราบว่ามันจะมี tool ที่สามารถที่จะ keep บาง revision เก็บไว้ หรือจะ hide อะไรก็แล้วแต่สามารถทำได้ไหมนะครับผม
อือฮึครับผม
อ่าเดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำงานของเจ้าตัว tool ที่ว่ากันนะครับ อย่างแรกนะครับ เราก็เปิดหน้าแอดมินขึ้นมานะครับผม จากนั้นนะครับเราก็ไปที่เมนู Cold Storage นะครับผม
ครับ
อันดับแรกหลังจากนั้นครับทำการคลิกขวา New Cold Storage ขึ้นมานะครับ ทีนี้นะครับผมได้สร้างไว้เรียบร้อยแล้วนะครับเราก็มีการตั้งชื่อ Cold Storage นะครับผม จากนั้นนะครับเราก็ตั้งที่เก็บไฟล์ครับว่าเราต้องการที่จะเก็บไว้ที่ไหนนะครับผม
อือฮึ
เราสามารถที่จะเก็บไว้ที่ external hard disk หรือจะเป็นเซิร์ฟเวอร์เครื่องอื่นก็ได้เหมือนกันนะครับ เพียงแค่เราใส่ path เข้าไปนะครับ
ครับ
หลังจากนั้นครับเราทำการตั้ง media name ขึ้นมานะครับผม หลังจากนั้นนะครับเราก็ใส่ว่าเราต้องการให้มันเก็บกี่ Version นะครับผม
อือฮึ
หลังจากนั้นนะครับเราก็ทำการเลือกโฟลเดอร์ที่เราต้องการให้ Cold Storage มันทำงานนะครับผม หลังจากนั้นก็กดโอเคนะครับ ต่อมาเราก็มาถึงขั้นตอนที่เราจะตั้ง schedule กันนะครับผม ระบบนะครับก็คือจะมี schedule มาตรฐานให้อยู่แล้วนะครับ
ครับ
แต่ถ้าเกิดเราอยากให้มันเห็นผลเร็วนะครับ เราอาจจะสามารถตั้ง schedule ตามที่เราต้องการได้นะครับผม ก็เลือกหัวข้อ user define schedule นะครับ
อือฮึ
ตอนนี้นะครับผมบอกว่าผมจะให้มันทำงานทุกๆ ห้า นาทีนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็คือใกล้ละใกล้ที่จะครบ ห้า นาทีแล้วนะครับผม
ครับ
หลังจากนั้นทำก็กดโอเคนะครับ หลังจากนั้นครับก็เราก็จะรอสักแป๊บหนึ่งนะครับ เพื่อให้ระบบมันทำงานก่อนนะครับ
ก็คือห้านาทีที่บอกนี่หมายถึงว่าตามเวลา
ทุกๆห้านาทีตามเวลาเครื่องของเราเลยครับผม
อ่าฮะตามเวลาคือไม่ใช่ว่าไม่ใช่เวลาทุกห้านาทีที่เราทำงาน
ใช่ใช่ครับ
แต่ว่าเป็นเวลาของเวลาเวลาในการจริงอ่ะห้าสิบห้าหกสิบศูนย์ห้าโอเค
ใช่ใช่ ใช่ครับ ก็คือเราตั้งศูนย์ห้าสิบสิบห้ายี่สิบอะไรก็ว่าไปนะครับ
ครับ อืมตามเวลาเราเนาะโอเค เพราะฉะนั้นในในในหนึ่งชั่วโมงมันก็น่าจะมีสักราวๆสัก
หกสิบ
หกสิบ
ใช่ครับผม
เอ๊ะ กี่ครั้งเอ่ยสามสิบครั้งไหมถ้าทุกห้านาที
ทุกๆห้านาทีเราก็ต้องพิมพ์
สิบสองครั้ง
ใช่สิบสองครั้ง
อ่าสิบสองครั้งเนี่ยต่อชั่วโมงก็ได้สิบสองครั้งประมาณนั้นอ่ะโอเค
ครับผม ทีนี้ก็คือใกล้เวลาละแต่บางทีเขาอาจจะตั้งตาม
ครับ
schedule มาตรฐานก็คือทำทุกๆเที่ยงคืนก็ได้นะครับแล้วก็เลือกเป็นอาจจะเป็นจันทร์ถึงศุกร์นะครับ
อือฮึ อืม
หลังจากเที่ยงคืนเป็นต้นไปก็ค่อยให้ move ก็ได้ครับผม
ครับ
อ่ะทีนี้นะครับเราก็จะไปดูในส่วนของตัว media ที่เราเก็บไว้นะครับ เห็นไหมครับ ก็คือจะมีโฟลเดอร์เด้งขึ้นมาละ
อ๋อก็คือพอถึงถึงเวลาปุ๊บมันก็จะเด้งขึ้นมาเลยอัตโนมัติตามที่เราตั้งไว้อ่าฮะ
นะครับผม ใช่ใช่ครับก็คือมันจะเก็บเวอร์ชันที่เราบอกไว้นะครับเนี่ยครับเป็นไฟล์ตามนี้
ที่เรากำหนดไปเมื่อสักครู่นี้ครับ
อ่าใช่ไหมครับ ทีนี้นะครับเราก็ไปดูในส่วนของตัว history ของไฟล์กันนะครับ ว่ามันจะขึ้นว่าอะไรนะครับผม กดที่ history ปุ๊บมันจะบอกว่ามันมีการ move ไปที่ cold storage นะครับผม
อืม
ประมาณนี้ครับผม
ก็คือเป็นเวอร์ชั่นที่เราที่เราบอกไว้อะ
ใช่
ว่าเราเอาต้องการแค่สองเวอร์ชันใช่ไหม
ใช่ ต้องการให้มันโชว์แค่สองเวอร์ชันใช่ไหมครับ
อือฮึ
แล้วก็มาดูนะครับว่ามีแค่สองเวอร์ชันที่เราเหลืออยู่นะครับ
อืม ที่เหลือคือถูก move ไปแล้ว
ใช่ครับมันก็จะ
แล้ว
move ไปสามตัว
มันเอากลับมาได้ถูกไหม
เอากลับมาได้ครับผม
อ่าฮะ
ทีนี้ถ้าเกิดเราต้องการที่จะเอากลับนะครับ
ครับ
เราก็ไปเลือกคำว่าตรง get version นะครับ เราก็ไปเลือกที่ version in cold storage ครับ หลังจากนั้นเลือกนะครับ
อ๋อ
หลังจากนั้นปุ๊บก็กด restore
ครับ
ครับ อ่า ระบบมันก็ทำการ restore เวอร์ชันที่เราเลือก restore กลับมาให้เลยนะครับ
อืม คือตอนนี้พอพอมา restore กลับมาปุ๊บเนี่ยคำถามถัดมาคือว่า แล้วพอถึงเวลาห้านาทีมันก็จะ
move อีกใช่ใช่ครับผม
เอากลับไปอีกอ๋อโอเคโอเคงั้นก็เรื่องของเวลาก็ต้องอยู่อยู่ที่เราตั้งอะเนาะ
ใช่ใช่ครับเห็นไหมครับ
โอเค
ก็คือมันจะมีเวอร์ชันที่เราดึง
อ่ะตอนนี้มีสามแล้ว
อ่า ใช่ครับ
อีกมาอีกห้าทีหลังจากนี้มันก็เหลือสองเหมือนเดิม
ใช่ครับผม
ไอ้สองที่ว่านี่คือเป็นเวอร์ชั่นล่าสุดกับก่อนหน้านั้นอันหนึ่งถูกไหม
ใช่ใช่ครับ ก็คือเหมือนกับว่าปกติแล้วสมมุติว่าถ้าเกิดไฟล์เขามี สิบ เวอร์ชันเงี้ยเขาอยากให้เวลาที่
ครับ
user มาเห็นเงี้ย เห็นเฉพาะแค่
อืม
ตั้งแต่ หกถึงสิบ อย่างเงี้ยครับ
ครับ
เขาก็สามารถที่จะใช้วิธีนี้ก็ได้
อืมโอเค น่าจะน่าจะมีประโยชน์เนาะตรงนี้
อ่าช่วยช่วยลดความสับสนของเรื่องเวอร์ชันได้ครับผม
หลายๆท่าน อือฮึ ครับโอเคประมาณนี้เนาะสำหรับนี้
โอเคครับ
ครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับกดกระดิ่งติดตามให้กับพวกเราเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราเนาะก็พบกันใหม่นะครับทุกวันจันทร์ถึงศุกร์นะสี่โมงเย็นเป็นต้นไปสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ครับผม จันทร์ถึงศุกร์ครับผม ครับ